โอ้โห เป็นไงล่ะฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ 6,000 เงินเดือน 18,000 19,000 ออกฟรีดาวน์กับพี่ได้เลย สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับร้านบีทช็อปนะครับ วันนี้พี่บีทนะครับมาแนะนำเลยรถนะครับผม ZX6R ยอดฮิตนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 5 คัน แต่งทุกคันนะ มาที่คันแรกเลยแล้วกันนะครับคันนี้แต่งเต็มนะครับผมปั๊ม Brembo ทั้งคัน และที่สำคัญคาร์บอนท่อครบนะครับผมราคาเป็นยังไงบ้างคันนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 285,000 บาทนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 29,000 บาท นี่ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 บาท เลขไมล์อยู่ 17,000 โลค่ะ ตัวนี้
โอ้โห เป็นไงล่ะลองฟังเสียงเครื่องกันดิวันนี้ นี่เลยลั่นๆแบบนี้นะครับผมใครที่ชอบนะของแต่งจัดเต็มอันนี้แต่งเยอะสุดนะ มาที่คัน2เลยนะครับผมวันนี้ ZX6 เหมือนกันนะครับมีทั้งหมด 5 คันของพี่บีทนะครับผมโปรโมชั่นเพียบ และที่สำคัญนะครับผมได้เป็นลายรังผึ้งด้วย ราคาเป็นยังไงบ้างคันนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 259,000 บาทค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะ ค่างวดอยู่ที่ 6,300 บาทหนีเลขไมล์อยู่ 20,000 โลค่ะคันนี้
ถ้าใครอยากจะได้ฟรีดาวน์นะครับพี่บิ๊กจัดโปรโมชั่นให้ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับผมทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมชอบแบบไหนนะแล้วมาที่คันนี้เลยคันที่ 3 คันนี้ได้ท่อแต่ง Austin Racing นะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อย วิ่ง 11,000 กิโลเมตรราคาเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้เปิดที่ 259,000 บาทค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เหมือนกันค่ะคันนี้
โอ้โหเป็นไงล่ะฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ 6,000 เงินเดือน 18,000 19,000 ออกฟรีดาวน์กับพี่ได้เลยฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยและที่สำคัญผู้หญิงผู้ชายอายุงาน 3 เดือนซื้อกับพี่บิ๊กได้แล้วนะครับผมแล้วมาคันที่ 4 คันนี้นะครับผมของแต่งก็ได้ครบกันหมดนะครอบถังคาร์บอนท่อแต่งนะชิวแต่งอุดกระจกอะไรอย่างเงี้ยครับเบื้องต้นนะครับผมคันนี้นะครับผมและที่สำคัญวิ่งแค่ 8,000 โลป้ายแดงเลยราคาเป็นยังไง
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,300 เลขไมล์แค่ 8,000 โลค่ะคันนี้
โอ้ย 8,000 โลท่อแต่งลั่นทุกคันนะมาที่คันสุดท้ายเลยทำส่วนลดไปเลยคันนี้นะ 10,000 บาทนะ2อะไรนะ247ป่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้เปิดอยู่
เอาไป 235 พอราคาคันนี้นะได้กันสะบัด Öhlins ได้ท่อบีเจแปนด้วยสวยใสไร้ที่ติชอบก็มาจัดกันไปเลยนะครับรถนะครับผมและที่สำคัญสวยจัดนะโปรโมชั่นแบบเด็ดๆแบบนี้ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยอ่ะวันนี้นะครับขอคลิปไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบิ๊กไบค์ช็อปสวัสดีครับ